มือจะเท่าพี่น้องล้างแล้วล่ะ <laughs> ล้างแล้วล่ะ
เอาโลดยาบ่เป็นหยัง มันตื้มกัน
ตื่มกัน
แม่นแซ่บตื้มกันเด้อพี่น้องนัวตื้มกัน
อยากเสียบพี่น้องหวกได้แล้ว
ฟ้าห้องแล้วติ
<laughs> ฟ้ากะห้องแล้วมันสิบ่ทันคือย่ำลงหน้าล่ะพี่น้องทั้งฟ้าห้องทั้ง
มันสิบ่ได้กิน อืม
พี่น้อง ในเวลาใส่ผักอีตูหอมๆแล้วพี่น้อง
อีตู โดนไปเอายาหัวเข้าไปใส่
ฮะหวกเขาก็อยู่ในหันล่ะคันว่าผ่านงานเพิ่นไม่เป็นเพิ่นน่ะพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินแกงฮวกนำกัน
ติ บ่บ่ แซ่บสงสัยเฮาผ่านแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆครับพี่น้อง เที่ยงนี้มื้อนี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาคือเก่านี่ล่ะพอดี แม่นางไผเบาปุ๋ยแม่วันศิลป์ครับพาไปหาสอนแม่นางไอ้พาไปหาสอนมาเมตูกำลังใส่ขี้หวกอยู่ เดี๋ยวพี่รุ่นพาไปเบิ่งเพิ่นได้หน่อยได้หลายส่ำใด โอ้บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยสงสัยคือดีแรงอยู่ดอกบัดนี้ ให้มันแรงจักหน่อยแหน่พอสิได้อั่น หุดไฮ่หุดหน้าหรือว่าสิได้ไถหญ้ารอบสองพอมันแห้ง ตกซุ่มไหลก็เทียดยากครับพี่น้อง เพื่อที่มาเฝ้ามาเฝ้าเบิดบุกบอกบ่ถึก ผลงานที่มันไปสอนมาได้หลายเติบอยู่นี่มีตัวกำลังใส่ขี้
กำลังหันใส่อยู่พี่น้อง
อืม
จ้าหวัดดีจ้าอัน
มานั่งเพียบพับเพียบเรียบร้อยข้างเถา
อัน
คือห้องเกือบนั่งอยู่
นั่งอยู่ห่มมันสำบาย
เด้
เย็นสำบายมาเด้อพี่น้องแม่น้องไผว่า
มาใส่ขี้หัวอยู่ติ
แม่น <laughs> อันเนี่ยโตพ่องามนี่ล่ะ
อืมแกงใส่สายบัวมันนี่
แม่น้องไผว่าเอาสายบัวมานำแล้วเด้อ
อืม พอได้แกง
แม่ตู้สิใส่กัน อันหวกนี่
ใส่เนี้ยบ่เนี้ยก็เดี๋ยวเท่ามันหน่อย
บ่แม่นมันแหย่ต้องใส่ออกอย่างดีผุนพะรุ่น
<laughs> มาตี เจ๊กเหลียว
คัน คันใส่บ่อันคักมันแหย่
มันได้แง่ว่าติ
แม่น
เพิ่นก็หมานอยู่เท่าแล้วเนาะ
ต้องใส่ไข่อยู่เด้
ไปรุ่นกับเมตุไปธุระพี่น้องเลยก็บ่ได้ไปหาน้ำหมู่เมตุบ่ได้
บ่ได้ไปสอนน้ำหมู่
ไปน้ำหมู่ไปรุ่นพาเมตุไปธุระอยู่ เอาเนี่ยมากินข้าวสวยข้าวเที่ยงกันเด้อพี่น้องให้เมตุใส่ขี้หวกจะข้าวกัน
ใส่ก่อน
ผมบ่ใส่ขี้ขอไปกินน้ำได้เมตุ
ว้ายมันแหย่ตัวไฟรุ่น
อืม นี่เอา ทางนี้แม่นางไฟกำลัง
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
ไปได้สายบัวมาใส่แม่นางไฟ
สายบัวอยู่สาหน้าหน่อยนี่ล่ะ
โอ้โห
กอหนึ่ง ลืมไปเอาอยู่อันสวนอินทผลัมนั่น
เอามันอันย้วนอยู่บ้านอันสายไงนี่ติ
สาใหญ่
โอ้ยมันน้ำขึ้นเลยคักอยู่บัดสายบัวคือสั่นแท้
ปลูกไว้ข้างๆพอแล้วปลูกไว้ข้างๆเอาประกาศลงเลย
ลงเลิกยันมันเอายากว่าติ
จ้ะเดี๋ยวมันก็แพร่ไป
อืม เอาให้แม่นางไฟเฮ็ดกันเด้อพี่น้อง
ปอกกันเด้อพี่น้อง
บอกออกดีๆกัน
โอ้อยู่ว่าสิแกงใส่ปัว แนวสิบ่แม่นน่าสิกินอยู่สิไม่เล่า
เป็นได้ก็ว่าอีหล่ะบ่ฮ้อนแดดติ หึ ออก จากห่มมาก็มาตากแดด
ย่านผิวเสีย้
เอ ยเนาะมันสิบ่ดำดีล่ะไปตากแดดข้างแท้
อาบ อาบแดด
หืม หวัดดีไปหวัดดีไปกาแฟหวัดดีไป
บ่ได้หาหนู
หวัดดีก่อน หวัดดีจ้าก่อน เฮ็ดตาหวานมื้อไหนเฮ็ดตาหวานนี่เพิ่นมื้อไหนเฮ็ดตาหวานนี่ล่ะเฮ็ดตาหวานเอาเอาเอ้ยอยากอาย อยากอายล่ะอยากอาย เฮ็ดตาหวานเฮ็ดตาหวาน คักพี่น้องเอ้ย วัยรุ่นบอกว่าเฮ็ดตาหวานนี่เบิ่งคือคือหยังวะ เอาให้มันตากแดดก่อนเพื่อได้เก็บความอบอุ่นไว้ตอนกลางคืนยามหนาวมามันสิได้ใส่พลังของ ความร้อนเก็บมาใส่มันสิบ่ได้หนาว ข้างนี้แม่นบ่โคนโคน โคน บ่โคนไปเล่นสาวมาที่เมื่อคืนนี่ แม่นบ่ โอ้ยไปหาเล่นสาวพี่น้องเอ้ยบ่โคนนี่ หมู่น้อง ถ่ายอยู่หน้าพี่ก็พอเจ้าของไปหาเล่นสาวเดือๆผมจึงกลับมา ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนมเย็นมันอยู่จั่งใด อากาศ โอ้ร้อนครับพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาก็ได้ ทางนี้แม่นบักหมู ไปด้วน คือว่าสิไปอาบน้ำบ่ลูกมื้อนี้ หึ มันอ้วนกว่าหมู่มันร้อนเบิ่งเบิ่งมันหันใจเบิ่งนี่บ่คือหมู่ดิ วึบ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 อยู่มันร้อน เอามาและทีเดียวนี่มาและทีเดียวโอ้ยหลาตัวมาแล้วตัวสู ลูกอีพ่อตัวนี้สูเก้ เฮ้ย เคแหวเคแหวอยู่เนี่ย หวัดดีไป เฮ้ย คักหลาย เหลียวไปเห็นหยังเห็นแต่ลิ้น คัก เออเออเอาเอาเอา นี่เหี่ยวหมูนอนกัน
ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องแม่น้องไผกำลังฝานบักหุ่ง
อืม งาสวัสดีล่ะติ
อัน สวัสดีแล้วทีมงานอัน
ที่เหลียตา เหลียตาเฮาตะคะเนี่ย
เปลี่ยนเมนูเด้อพี่น้อง
สวัสดี
แม่น้องไอก็แม่วันศิลป์นะคนสวัสดี
อันแจงใส่หน่อไม้ส้มบัดนี้
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
จ้าแม่น้องวันศิลป์เด้อพี่น้อง
ไปให้แม่น้องไอไปแจง
แม่น้องไฟอันนั่น ใส่ชีหวกไว้ถ่า
อืมไม่ใส่ขี้ไม่
ประตู
ไม่ใส่ขี้ไม่กินนะ
เด้ วางสันติต้องใส่ต้องใส่ขี้ก่อนติ
ต้องใส่ขี้ด้วย
ต้องใส่ขี้ก่อน
อันนี้แม่งเดี๋ยวเตาเลยพี่น้องก็มีสแกงใส่กันเหมือนกันใส่ขี้นำเด้อ
ใส่ละ ใส่ขี้นำกันนะเพิ่นว่า
ข้างหมอทาแล้วพี่น้อง
ข้างหมอไว้แล้วพี่น้องเอ้
น้องไม่สมท่านมาอยู่
ย <laughs> เดี๋ยวยานเร่ง อุ้ม
ข้างหมอ
ข้างหมอไว้แล้วพี่น้อง
ทาน้องไม่สมพี่น้องไม่น้องไม่สมท่านมา
เจ็ดนี่ได้การคักแมวสินมันล่ม
ไอ้ปุ้ยไปเอาน้องไม่สมอยู่พี่น้องป๊าดข้าเดียวเลยที่ได้กินนี่เบิ่งแก๊สนั่นแหละพี่น้อง
อันอันมันล่มมันดัง
กายหมอไปหมด
มันดังไง <laughs> ดังไงตัว
มาแล้วพี่น้องน้องไม่สม
มาไป
มาแล้ว
ต้องล่างซะก่อน
สวัสดีครับ
เอาสิถือไปทา
เฮ้ย เอ้เนี่ย
ย่านว่ามีมือสวัสดีพี่น้อง
ว่ายากดอก ไอ้น้องไม่สมมาสองขวดสิพ่อบ่ไม่
จ้า
โอ้พ่อพ่อปุ่นขวด
ตู้
ไอ้ปุ้ย
หนึ่งสามหมดเด้
ไอ้ปุ้ย
นี่จะน้องไม่สมที่เฮา
เสียหดดิ
ฮะ
ซักดูไรเสียหดแม่หยาโอ้ย
โอ้มันได้น้อยลงเสีย
แมนเสียน้อยลง
มันแม่นบ่ล่ะบ่มัน
เนี่ย <laughs> บอกให้สุภาพหน่อยหนึ่ง ยังเก็บเตาลงไปแล้วเด้อพี่น้อง
มันสิน้ำใหม่พี่น้อง
หน่อไม้ส้มอันนี้
ไม่ส้ม ปั้นละที่แม่มันสิ
ปั้น
พอใส่มือจะตอบพี่น้องล้างแล้วล่ะ
เอาโลดเนี่ยบ่เป็นหยัง
<laughs> ล้างแล้วล่ะ
มันตื้มกัน
ตื่มกัน
แม่นแซ่บตื้มกันเด้อพี่น้องนัวตื้มกัน
แซ่บๆพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องสุหม่องสุบอนกินแกงหน่อไม้ส้มใส่ฮวก
จ้ะ
ฮวกก็ฮวกบ้านเฮาก็ บ่สุกยากดอกพี่น้อง
อืม น้ำไม่สุกเอาเดียวหวกใส่
เว้าอั่น หน่อไม้สุกก็เอาฮวกลง
อืม
บ่ทันโดนก็ได้กินเด้อพี่น้อง ลางคนเพิ่นก็ว่าเออคำเปรียบเปรยเนาะถิ่มไกลไฟก็ได้กิน
กินแท้ <laughs> หวก
ตาขาวแล้วเอาขึ้นเลย
<laughs> หวกเปื่อยยาก
เด้อทานหน่อไม้สุกกันเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่กันแม่มันสิน
จะข้าวกันแม่นหยังแม่นหยัง
มาตำบักพริกดิบใส่เอาหน่วยใส่พร้อม
โอ้บ่พริก
หน่วยใส่พร้อมต้องตำต้องหน่วยพี่น้อง
บ่เผ็ดดอกเด้อพี่น้องพริกอ่อน
แบบ พริกอ่อน
เพราะว่าอั่นหน่อไม้เพิ่นบ่ต้องให้เผ็ดเนาะ
บ่เผ็ดครับ แม่น
นี่ส่ำนี้ล่ะแซ่บ
พ่อได้ใส่หอมพริกดิบ
พริกดิบหอมอีหลีเดะ
จังน้อยแม่น
เดี๋ยวรอสักครู่พี่น้องคุณปู่ก็ มาแล้ว
<laughs> สิมากินแกงหวก
แกงหน่อไม้ส้ม แกงฮวก
<laughs> ได้ยินว่าได้กินแกงหวกมานะ
บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องจอบเบิ่ง นี่ใกล้สิฮอดยามปรุงไปซั่นเดะเดี๋ยวนี้
ไปจอบยาอยู่หันมามายาเสียหวกได้แล้ว
<laughs> ฟ้าฮ้องแล้วติ
<laughs> ฟ้ากะห้องแล้วมันสิบ่ทันคือยามลงหน้าล่ะพี่น้องทั้งฟ้าห้องทั้งนั่น
มันสิบ่ได้กินอ้าวอ้าว เฮ็ดแนวกินเนาะ
ทั้งเห็ดแนวกิน
กินข้าวสวยแล้วก็ลงโลกะเอ้า
แกงหวก แม่น <laughs> โอ้ยเอาไปพี่น้อง
ตะกี้เด้พี่น้อง
เดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วพี่น้อง
กดอ้อๆพี่น้อง
บ่อ่อๆแล้ว
ปรุงเลยติหยาเออถ่ายจะข้าว
อ่ามันสุกนะ
ยังปรุงเนาะค่ะเนาะ ปรุงเบิ่งเด้อพี่น้องจอบอีกกันเฮา
<laughs> ชอบนี่หั่นล่ะ
อ่าฮอดยามปรุงแล้วล่ะพี่น้อง
น้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้ยันหน่อไม้เพิ่นเข้มแม่มันสิต้องใส่
อืม ไปซิมเบิ่งนัวๆแม่นอัน
ลองลอง เอ้เอามันนัวละติ
บ่ซิมเบิ่งหน่อไม้เพิ่นเฮ็ดจักแม่นเพิ่นเฮ็ดแซ่บ
อืม นั่นล่ะ <laughs> ย่าว่าหน่อไม้เพิ่นนัวละติซั่นเด้
จักแม่นเพิ่นเฮ็ดแซ่บคัก
อ่าจักหน่อย
หน่อไม้พระอาจารย์
ไม่พระอาจารย์พระอาจารย์จันเพ็ญนะ
แซ่บอยู่เด้อจ้ะ
ใส่หลายบ่ได้กัน นี่ ย่านหน่อไม้เพิ่นนัวแล้วบ่ต้องปรุงหลายใส่จักหน่อยเนาะ
อืมเราก็จั่งซิมเบิ่ง
ครับพี่น้อง
บ่พอหยังก็จั่งเอาใส่อีกพี่น้อง ผู้บ่าวรถดำก็กินข้าวคือกันละย่าพู้น เซากินข้าวคือกันละอยู่ใกล้ใกล้เราส่ำเด้พี่น้อง
<laughs> ให้เพิ่นกินซะพี่น้อง อยู่หั่นล่ะ
ผู้บ่าวรถดำยิ้มใส่พร้อม
ยะสบาทแม่ว่าศีล
เอาเพิ่น
อัน <laughs> เพิ่นมีเมียอยู่
เอาติเอา
เอิ้น
ก็ว่าจั่งซั้นล่ะแหม เพิ่นว่าทันเฒ่าแหมก็เอิ้นผู้บ่าวได้อยู่
ก็เอิ้นผู้บ่าวได้อยู่ดอกเนาะ
แม่น
บ่ได้มักเพิ่นดอก
เอาบ่
เพิ่นสิว่า
ตั้งแต่ไอ้ปุ้ยก็ยังเอิ้นผู้บ่าวเด้ผู้รุ่นก็สิผู้บ่าวคือกัน
ผู้บ่าวรถดำรถติคันว่า
เออบ่ทันเฒ่าพี่น้อง
คันว่าได้ขับรถดำเอิ้นผู้บ่าวรถติพี่น้อง
พู้นน่ะเพิ่นพอใจอยู่ทางโฮมตะกบพู้น
<laughs>
ได้ยินว่าเพิ่นเป็นบ่าวพี่น้อง
มีเมียอยู่ผู้บ่าวรถดำ พี่น้อง
อืม
ได้เวลาใส่ผักอีตูหอมๆแล้วพี่น้อง
อีตู โดนไปเอาหญ้าหัวเขาไปใส่
ฮะหัวเขาก็อยู่ในหั่นล่ะอืมมันเหยาะหยอบลงตัวแม่วัดศิล
ติ
<laughs> มันก็หยอบลงเป็นเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังคือเก่าจั่งใดติ
แม่นมันก็อยู่ในหั่นล่ะ
อืม
นัวนำกันอยู่ในนี่ล่ะพี่น้อง
ถือกินก็เอาดอก
กินหอมๆ
อ่าถึงเวลาซิมแล้วพี่น้อง
เนี่ยกินจังไรกันพี่น้อง
อ่ะ
ขาดปลาแดกแม่กันสิน
เพราะว่ามันลืมเป่าอ่ะ
ขาดปลาแดกพี่น้อง
นะ
ปลาแดกน้ำปลาใส่จังน้อย
อืม
อันนี้ก็แซ่บน้ำปลาใส่
พอดีเลยเห็นบ่บัด
อืม น้องพอดีเลย
วันนี้บ่ต้องซิมเอาเลย
ต้องซิมเอาเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ
เอาปรุงแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้
ตำซั่วเด้อพี่น้องมื้อนี้ซั่ว
พี่น้องอ่ะ ถั่วลงไปพี่น้อง ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้ พี่น้องมาเด้อ
หอมห่วยห่วยไปเลย ข้าวปุ้นใส่อีกกันนะ
อันอยู่ในนี่ขัวไว้นี่กี่ซ้อนนี่
หืม
ขันอยู่ในตู้นั่นสุกแล้วกินเลย อยู่ในตู้กับข้าวนั่น
ถามก่อนเลย
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ดีดี
เอาพี่น้องซิม
ได้
มาเด้อมาซิมตำบักหุ่งเด้อพี่น้อง
เพิ่นสายซิม
ซิมจังซั่นติ ซิมจังซี่ล่ะ
เออก็สิจั่งซั้นล่ะ
แม่ปุ้ยซิมบ่
ซิมจังตันคือสาวจังสันคือสาว ซิมนั่นแหละคืออยากแท้
แล้วมันดีดใส่ตาไหมล่ะ
ข่อยย้านมันของสายไฟซั่นดอกเป็นข้าวปุ้น เอาไปไงอ่า
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บร้อนวะ
ไป
แซ่บแล้ว
ผ่าน
จ้ะ
น้องไม่สมพระอาจารย์
หน่อไม้ส้ม พระอาจารย์ เพิ่นให้เทิงหน่อไม้อั่นถุงเทิงหน่อไม้ส้ม ขอบคุณหลายๆเด้อพระอาจารย์
นั่งพุ่นละเออนั่ง พระเอกอยากเป็นพระเอกกันเหรอพี่น้องอยากกันเป็นพระเอกกันนางเอกเหรอพะนะ
หมู่เราอยากให้เฮาเป็นพะนะนางเอก
เด้ ปาดคือดีแท้
นี่
สิว่าสิได้เป็นบ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้อง
เนาะ <laughs> บ่แม่นง่ายๆเด้
เอ้ยสิว่าสิได้เป็นนางเอก
ต้องผ่านงานนั่น
คันว่าผ่านงานเพิ่นไม่เป็นพะนะพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินแกง
บ่บ่
ตัวไม่ตู้เขาฮ้อ
ฮวกนำกัน
สงสัยเฮาผ่านแล้ว
นติก็ยัง
เฮาผ่านเฮาจะให้ได้เป็น แกงฮวกสิเอาปาน
โอ้ยเป็นตาแซ่บ
ลาบบองพอหน่อยมากินกับแกงฮวกเด้อจำไป
กับเขาวนี่
เจียวปลาแดกบอง
แม่นเจียวปลาแดกบองเดี๋ยวเทกันไปเลย
อืม
อ่าเท่ๆไง
ถุงนี่ห้าร้อยกรัมเด้อพี่น้องถ้าแม่นบ้านเราก็ครึ่งโล
ถุงละจักบาทก็
จักบาทละป้าปุ้ย
ถุงละจักบาทละปุ้ย
ร้อยซาวครับถือว่าบ่แพง
ร้อยยี่สิบเด้อพี่น้อง
แม่นร้อยยี่สิบ
โอ้ย
ร้อยเศร้า
กินเป็นเดือนผุนเด้เนาะ
จง กินเป็นเดือน
เขา
ข้าวเบียร์
เป็น
โอ้ยแล้วแต่ผู้สิกินล่ะแม่ตู้ผู้บ่
ปุ้ย
อืม
กินก็เป็นสองเดือนพู้นแหล้ว
จี้ก็เขาก็กลางอยู่ดิ
เก็บใส่
แม่น
จี้
ตู้เย็นไว้ได้โดนเด้อพี่น้อง
มาใส่อันเขานะใส่อันย่ำจี้เขามา
นั่นแหล้วญาติโบกแม่วัยรุ่น
อืม
จั่งซั้นหมอลำซิ่งเพิ่นสิว่าติ
เด้อพี่น้อง
นัวนัว
บ่ได้ใส่สารกันบูดบ่ได้ใส่วัตถุกันเสียเด้อพี่น้องปลาร้าบองนี่ แบบสุกเด้อพี่น้องสั่ง ซื้อได้เด้อจ้ะ
ตั้งจบปีแล้วซาสดาผมก็ได้เตี้ย
บ่แม่นพี่น้อง
อืม
แอดพ่อน้อยจ้ะมีแอดนำหน้าเด้อแอดพ่อน้อย
บ่น้อยหนึ่งสองสาม
วัยรุ่นจำบ่ได้บ่จั่งซี้แหม
หนึ่งสองสามจ้ะ
โอ้เนี่ยหนึ่งสองสามเตี้ย
แม่น
พี่ลงล้างก็ได้
ว่า
แม่นหรือว่าสั่งใต้ลิงก์ก็ได้พี่น้อง
มาจังไดหลายแท้ให้
มามากินของกัน
เอาพี่น้อง
เอาผู้ใดคุยหมด
มา
เอาห้วย
ก็เปิดเอา
ว่ามันคือหยอยำยางน้ำกลนเอาแหม เอา
มาเด้อพี่น้อง
กินนำกันเด้อจ้ะ
มามาเอากินได้บ่เนี่ย
เอานี่มันขึ้นจะแซ่บ
ร้านไปกินหวกแซ่บคักเด้เนาะมื้อนี้
เอาไปทาง
เดี๋ยว
ผู้ใดมันรุ่นข้อยมักข้อยมักอูใส่พริกดิบแหมมีตู้
อืม
โอ้เตี๋ย
แม่น
ใส่หยังก็แซ่บบ่ปุ๋ย
โอ้เตี๋ย สิโอ้ให้กินดอกรุ่น
เอาสีๆจักหน่อยนะ
ให้มันได้ก่อน
อืมได้กว่า
ชิมลำใส่ใบ
แม่น
ผักอีตู้เนาะ อ่าซิมมือ คือว่า
กันนะ เตยสอนงามแต่เนาะ
โอ้ฮ้อน
ยับยับเข้ามาอีกยางที่สอนเนี่ยปุ่นปุ่นปุ่น
เออ คืออยู่
ยับเข้ามายางในสอนผู้ดี
อืม
ถึงโน่นพอดีอ่ะ
เนื้อเบา
ฮ้อนเลยเที่ยงเป่าเยอะ
ฮะ
ว่าหันมาที่ลงค่ายบนหลังเสียดาย
เอาผมมาง่ายสิ
ไก่ ไก่
ไก่มันดื้อช่วงน้อยน้อยมันก็ดื้อแน่ละ
ไปไปในไปยังฮะ มาดี
นี่มาก หายได้หรอหมูมันดื้อๆ
อืม
พี่น้องเพิ่นก็สิรุ่นนำนั่น
ภาพสองภาพสามเขาเลยเด้
อืม ให้ตัวเดียวเองไหมสองละหน่อยเดียว
มันจะว่ายิ้มกันวะเตี้ย
มายิ้มสิ
ปาดข่อยหมาน
ว่าสาอะไรไปแล้วกัน ไม่เอา
อุ่นแมงดา
แมงดา ตอนวันเดียวเลยแมงดาพี่น้อง
อ๋อ
แกงเสียงแกงเว้ากันว่าหัวเข้าไปใส่ไปติโซกัน
อืม
หัวเสีย
หัวก็ยังอยู่อยู่
มันโหดพี่น้อง มันบ่อยากโหดก็กินดิบ
อืม
นี่เราหัวมันเท่าว่าจะถือกินกระแสบ
มันหอมตัวเป็นว่า หอมขี้ต้ม
ยำมาเลย
มันแข็งคือหัวกันชื่อ
สั่นเลย ยำบ่แหลกขนาดแมงดา
จะได้รสชาติปลาแดกบองเฮ้ยเสี่ยง
เอาบ่งมานะ
แต่ได้จ้ะ
ให้เลยเห็นบ่
เขาทางเลย
อีใส่เขาเนาะมาปุ๋ย
อ๋อไม่งั้น
อืม
เผลอไปเลยเดี๋ยวเอายัด
แมงนก
อืม เดี๋ยวเบิ่งผู้นั้นเดี๋ยวเบิ่งผู้นี้อยู่นี่
อืม
เอาเอาหนีแม่
มันขอ
เอาเอาหนีแม่งอันนั้นมันตอดคนเนี่ย
อืมไปแล้ว บ่เป็นหยัง
บ่ตอด
ไปรุ่นไปรุ่นเอาหนี
เป็นหยังดอกซ้ำนี่
แม่
ไป
หาเห็ดอันนั้นเนาะ
มันจะกินน้ำไม่สมที่ดอก
อืม
ถ้าเป็นจังได
อ่ะ
แม่เพิ่นอ่อนแม่งเอาออกเอาออก อืมออกอืม บ่แม่นแม่งนกเด้
แม่งยังไม่ถือ
แม่ง
แมงผีพงมา
แม่งว่าเดียว
ผีพง
มันแม่มันสิเอิ้นแมงผีพงมา
คนละตัวมันมันเขียวๆ
คือ ขึ้นกับบ้านปู
แมงงูคาด ว่าแม่นแมงงูคาด
เนี่ย
อืม
บ่ บอกไปเรื่อยๆ
งูข้ามันตัวยาว
แม่งงมอันแม่งไม้แม่งอันงูไม้
เอากูได้สิถือแล้วพี่น้อง
ลองคอมเมนต์มาดูสิ
ไปแม่สุ
เอาละเอาละ
เอาไปนำ
ก็หน่อยกำลังดื้อ
แกงเราไม่สมอะไรเงี้ยเสียงผ่านบ่
พัน บังปลาแดกกับพัน
โอ้
อืม
จะถามดูแลกูจะกินมานี่เตี้ย อันผู้เฒ่าแซ่บก็ว่าแซ่บแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้เฒ่าบ่ตัว
ยากเนาะ
ผู้เฒ่าบ่ตัวแล้ว
แต่มึง น้อยๆว่า
ไก่หน่อยกำลังดื้ออะไรไก่เด้อ
อย่าเลี้ยงหน่อยครับเลี้ยงหน่อยบ่สวย
ห้องบึมบั่มบึมบั่มอยู่ คนฝากอะไร
ไม่
สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามองศาเด้อมื้อนี้
น้ำมันสิบ่ลงมา เอามาให้เถอะ
แต่ว่าสิตกแท้ล่ะวัยรุ่นมันร้อนมาสองสามมื้อแล้ว น้ำก็บกมาแล้ว
แดดเนาะเดี๋ยวบกว่าว่าลงเนาะ
ตกลงมาต่อชีวิตให้ฮวกให้ปลา
ใส่หวก หวกเอาสิก่อน
นั่นนะไข่
นี่ตกมาใส่หวก
ลุ้นกันเด้อพี่น้องว่า ทีมงานสิไล่ไก่ตลอดบ่
กินข้าวก็ได้รุ่นกันพี่น้อง
ลืมเอามันไปเขาคอก
ผู้ใดบ่เผ็ดเอาพริกเอาอ่อนใส่อีกเนี่ยเสี่ยง
อืม
มีลูกโดดอยู่เด้ใส่
นัวเตียว
แม่น
ลูกโดดให้น้ำอยู่ ไอ้ อีก้อนก็แซ่บ
เอ้าไก่คือสีเดียวกันหมดทุกตัวดิ
อืม
ไอ้
แม่มันสีเหลืองตัว
ตัวเทือกให้หนึ่งตัวแม่ให้ต้ม
อืม
อากินมันไว้หลายมันบ่ทันใหญ่
ก็มันตลาดไก่จีเปิดห่วยไปรุ่นได้เงินเป็นหมื่นเลย ไก่ชุดนี้
อุ้ยมันบ่เปิดง่ายดอกเห็นคน
บอกจังหวะเนาะ
เพราะว่าโควิดเนี่ย
พอพันมัน พอพันมันหลายพัน
โควิดโควิด
พอมันเป็นหมื่นไปเลยพอพันมัน
โตมาก
สายพันธุ์ตัวนี้
รถเพิ่นก็พักเที่ยงกินข้าวบ่
อืม คนเหรอเจ้ากิน
อืมสุดยอดเนาะปลาเด็กบองครับ แกงฮวก
อันนี้บ่ได้ถามเลยพี่น้องเราตอบเอง
ไปเดี๋ยวบังคับเราอะ
ว่ามึงเด้อเตียว
บ่ได้บังคับผู้เฒ่า
เรากินไปกินมาเราได้แซ่บเลย
อืม
ป๊าดมาเจียมเรามากินบ่บังคับรุ่น
กับเจียวแมงดาเขาอีกคนละสูตรเนาะ
คนละอย่าง
เด้อพ่อน้อยแม่ปางกินข้าวนำทีมงานแกงหน่อไม้ส้มเด้อมื้อนี้
อืม
อันนี้ก็แบบสุก
อืม
แซ่บต้องแซ่บ
เออ บอกเพิ่นนี่ละว่าสุกแล้วเด้อปลาแดกบองนี่
แม่นบอกอยู่
กินบ่ต้องคิดครับถ้ากินคำใหญ่ย้านแค้นก็น้ำรองไปนำ
อืม
เลือดน้ำแกงใส่น้ำ
ตามลงไปว่าติ
ว่าน้อยเฮ็ดนี่ เป็นตาแซ่บมันตั้งแต่ซอยผักหอมทีเดียว
ปลาโถ ธรรมดาตัวนั้น
มาเบิ่งเด้
แสดงว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นตาแซ่บ พอน้อย
มีดยาวๆใช่แล้วว่าติ
ซอยผักหอมก็เป็นตาแซ่บนี่ได้ว่าอยู่ เออทำงาน
แม่นบ่ล่ะ
คน
แต่
เนี่ยเพียง
มีบุญคือปู่ว่าติ
แท้ว่า หือ
คนมีบุญเห็นแนวกินแซ่บคือปู่ว่า
แม่นบ่ล่ะ
อืม
บอลลูน
ผู้ใดก่อนไปบุญเด้อ
บ่คนมีบุญ
โอ้
อืม
เห็นแนวกินแซ่บ
ผู้ใดแกงกัน
ได้ยินจากเขาปุ๋ย
ผู้ใดแกงกันน้อไปสมใส่นี่คือคือแซ่บแต่กัน
แม่น้องไอ้
โอ้คนมีบุญตัวนั้น
บ้าแกงหยังก็สร้างว่าแต่อย่า ลืมผงชูรสเบิ่งซั่นเถาะ
สั่นล่ะคนมีบุญ
บ่ใส่ผงชูรสลองเบิ่ง
หลบมวยเพิ่นจักเทื่อเนี่ยเหรอ
อันนี้บุญซะติ
อืม
อืม
เป็นหยังจั่งใดล่ะสู
อันแม่ใหญ่เคยล้มมวยดูเด้บ่ปุ้ย กินอิ่มแล้วแล้วว่ากูบ่ได้ใส่ผงชูรสเด้ก็แซ่บเสยเด้
อืม
ใครละบุญหลาย
สายยาวพร้อมเด้อ
แซ่บคือเก่า เพราะว่ามันบ่รู้จัก
ข้อยเฮ็ดบ่ได้เค็มปานนั้นแสดงว่าข้อยบ่ได้นำหมู่ตัวคัน
จนหอดมาหอดมาได้คนเรื่อยหมดเดียว
อืม
หลวงปู่ ไปบวชเป็นเจ้าน้อยอยู่วัดเนาะเพิ่น ว่ากูก็เลยว่านำเพิ่นซื่อๆเนาะ
สิแม่นบ่แม่นผมฮู้เด้อติ
อืมผู้ใดเฮ็ดแนวกินแซ่บกว่าผู้นั้นมีบุญวาสนา
บัดแซ่บบัดบ่แล้วเนาะพี่น้อง บ่ต้องเป๊ะมันนะ
น้องก็บ่แซ่บปานแหล้ว
หามีหาบ่มีเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้องบุญ
ผมบ่เฮ็ดเองติ บุญติ
มันว่าบ่แซ่บบ่แซ่บเฮ็ดให้กินติ
อ่าเสียใจหายกันวันบุญบ่มีพู้นแหล้ว
เฮ็ดกินเอาเองโลด
อา
ไปอยาก
อยากเฮ็ดรถแบบนี้
หอม
บ่เรื่องบุญนี่มีไผปันแจกเพิ่นยังว่าอยู่ มันบ่แหกคือไม้ผ่ากลางเพิ่นยังว่าอยู่พี่น้องเอ้ย
ฝากพี่น้องไปหา
อืม
พี่น้องอิ่มแล้ว
ได้พี่น้องได้ฟังปัญญามวน
ไปยัง
มาคุยเว้าปัญญาพี่น้องฟัง
ไปน่าเห็นไหม
เอาเด้อขอบคุณเด้อแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับคลิปนี้ฝากไว้สำนีพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเด้อวัยรุ่น
จ้า
ถ้าผู้ใดสนจิตสนใจเด้อพี่น้องเอ้ยอยากได้ปลาร้าบองครับ
ยกกันดีจังหน่อยนะ
สั่งได้เด้อครับพี่น้องสั่งได้มีแอดพอน้อยครับหนึ่งสองสามเด้อพี่น้องหรือว่าลิงก์ใต้คลิปเด้อพี่น้องอ่ะสั่งจองเด้อพี่น้อง
เออ ครับ
อันอันอันนี้เปิดแล้วมันแวบแน่เด้
ห้าร้อยกรัม
อืม
บ้าปุ้ย
อันนี้บ่แบบแล้วมันสิหมดพุ่นละมีตู้
กระปุกว่ามีติบ้าปุ้ย
นี่ละอันสุกอ่ะ
รู้แล้วเด้นี่
บ่กระปุกมีกระปุก
โอ้กระปุก
โอ้
บ่
อันนี้มันมีเพราะว่าอันนี้มันเครื่องโล
พี่น้องอื่นถาม
เอาเอาสำนีเด้อพี่น้อง